เกลียดฉันทำไม เคยไหม แค่เดินผ่าน บางคนก็ทำหน้ารังเกียจใส่เราแล้ว เคยไหม ยังไม่ทันรู้จักกันดี ก็เหมือนเขาตัดสินเราไปแล้วว่าไม่ชอบหน้า หลายครั้งที่เราต้องเจอกับคนที่ดูจะไม่ชอบเราเอาซะเลย ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ คำถามมันผุดขึ้นในใจแบบไม่หยุด เราผิดอะไรเหรอ ทำไมเขาถึงเกลียดเรา หรือว่าเราไม่ดีพอ คำถามเหล่านี้กัดกินใจ ทำให้เราเริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มลดคุณค่าของตัวเองลงทีละนิด โดยไม่รู้ตัว บางครั้งถึงกับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขายอมรับ ทั้งที่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเราทำผิดอะไร แต่ในความจริงแล้ว การที่ใครบางคนไม่ชอบ หรือแม้แต่เกลียดเรา มันอาจไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเราด้วยซ้ำ และที่สำคัญ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องทำให้ทุกคนมารักเรา ในคลิปหรือบทความนี้เราจะพาไปรู้ว่า บางทีความเกลียดที่เรารับมาอาจไม่ใช่ของเราเลย และเราจะใช้ชีวิตอย่างมั่นคงได้อย่างไร แม้ในวันที่ถูกใครบางคนไม่ชอบอย่างไม่มีเหตุผล ข้อ 1 ความเกลียดเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ของเรา ลองนึกภาพดู มีใครบางคนเดินเข้ามา แล้วบอกว่าเขาไม่ชอบหน้าเรา แต่เราไม่เคยพูดคุยกับเขา ไม่เคยทำอะไรให้เขา แล้วคำถามคือ เขาเกลียดเราด้วยเหตุผลของเขา หรือจริงๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกับเราเลย หลายครั้งที่คนคนหนึ่งไม่ชอบเรา ไม่ใช่เพราะเราแย่หรือผิด แต่อาจเพราะ เขาอิจฉา เรามีบางอย่างที่เขาไม่มี เขาอิจฉา เรามีบางอย่างที่เขาไม่มี เขามีอคติฝังใจกับคนที่มีลักษณะบางอย่างคล้ายเรา เขาไม่มั่นใจในตัวเอง จึงต้องหาคนมาเปรียบเทียบ หรือแม้กระทั่ง เขาอารมณ์ไม่ดี แล้วเราดันไปอยู่ตรงนั้นพอดี มันคือเรื่องของเขา มันคือบาดแผลในใจเขา มันคือมุมมองของเขาที่มีต่อโลก แล้วเราก็แค่บังเอิญไปอยู่ในเฟรมภาพนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราผิด ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาในใจคนอื่น เราเกิดมาเพื่อเติบโตเป็นตัวเราเองที่ดีที่สุด และเราก็มีสิทธิ์จะใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่ต้องรับความเกลียดที่ไม่ใช่ของเรามาเป็นภาระ ดังนั้น ถ้ามีใครเกลียดคุณโดยไม่มีเหตุผล หรือคุณไม่ได้ทำผิด จำไว้นะ มันคือเรื่องของเขา ไม่ใช่ของคุณ ข้อ 2 ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคน และทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรา ในโลกนี้มีผู้คนมากมาย หลากหลายความคิด หลากหลายประสบการณ์ และแน่นอน มุมมองที่เขามีต่อเรา บางครั้งเราอาจพยายามอธิบาย พยายามพูดดี พยายามให้เหตุผล เพื่อให้ใครบางคนเข้าใจเรา เพื่อให้เขาเปลี่ยนใจ ไม่เกลียด ไม่เข้าใจผิด แต่ในความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกคนจะอยากฟังเรา ไม่ใช่ทุกคนจะเปิดใจให้เราเข้าไป และไม่ใช่ทุกคนที่มีใจจะรับฟัง ยิ่งพยายามอธิบายกับคนที่ไม่อยากฟัง ยิ่งรู้สึกเหมือนพูดกับกำแพง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหมดพลัง แล้วก็เกิดคำถามในใจ เราผิดตรงไหน ทำไมอธิบายไปแล้ว เขายิ่งไม่ชอบ คำตอบง่ายมาก เพราะบางคนไม่ได้อยากเข้าใจแต่แรก เขาแค่เลือกที่จะไม่ชอบ และไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน ก็ไม่มีวันพอสำหรับคนที่ตั้งใจจะไม่ชอบเราอยู่แล้ว ในทางกลับกัน เราเองก็ไม่สามารถเข้าใจทุกคนบนโลกนี้ได้ทั้งหมด บางคนมีแผล บางคนมีอดีต บางคนมีโลกส่วนตัว บางคนก็แค่เป็นแบบนั้น และนั่นไม่ใช่ความผิดของใครเลย เราจึงไม่จำเป็นต้องฝืนให้ใครมาชอบเรา ไม่ต้องเสียเวลาทำให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่จงใช้พลังนั้นกลับมาเข้าใจตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่เราภูมิใจ โดยไม่ต้องให้ใครอนุมัติว่าเราดีพอหรือไม่ เพราะสุดท้ายแค่เราเข้าใจตัวเองมากพอ ก็เพียงพอแล้ว ข้อ 3 คนที่เกลียดเราอาจกำลังสอนอะไรบางอย่างกับเราอยู่ก็ได้นะ ผมเคยมีคนไม่ชอบหน้า ตั้งแต่ยังไม่เคยคุยกันสักคำ ตอนแรกก็โกรธนะครับ เพราะรู้สึกว่าเราไปทำอะไรให้เขา แต่พอเวลาผ่านไป ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยน จากโกรธกลายเป็นสงสัย จากสงสัยกลายเป็นสังเกต และสุดท้าย ผมก็ได้เรียนรู้ว่า บางทีคนที่เกลียดเราก็ไม่ใช่ศัตรูเสมอไป หลายครั้งคนที่เกลียดเรากลายเป็นครูให้เราโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาอาจกำลังสอนเราว่า เราควรจัดการกับคำพูดไม่ดีอย่างไร โดยไม่เสียสมดุล เราจะอยู่กับความไม่ชอบได้ไหม โดยที่ยังเป็นตัวเอง หรือแม้แต่เขาอาจสะท้อนจุดบอดบางอย่างในตัวเราที่เรามองข้ามไป ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งวิจารณ์ผมแรงมาก เขาบอกว่า นายดูหยิ่งๆนะ ทั้งที่ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น ตอนนั้นรู้สึกโกรธและไม่ยอมรับเลย แต่พอกลับมาทบทวน ก็เริ่มเข้าใจว่า เวลาอยู่ในที่ประชุม ผมชอบนิ่ง ไม่สบตาใคร พูดน้อย และไม่ค่อยยิ้ม สิ่งที่เขาพูดไม่ได้มาจากความเกลียดเพียวๆ แต่มันคือภาพที่เขาเห็น และกลายเป็นโอกาสให้ผมได้ปรับตัว เปิดกว้างมากขึ้น เรียนรู้ที่จะสื่อสารให้คนรอบข้าง รู้สึกสบายใจมากขึ้น ไม่ใช่ทุกคำเกลียดจะมีเหตุผล แต่บางคำเกลียดก็อาจเป็นกระจกที่สะท้อนบางอย่างให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้น แน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพราะคนเกลียดเราเสมอไป แต่เราเลือกได้ว่าจะเรียนรู้หรือเมินเฉยมันซะ และสำหรับผม ผมเลือกเรียนรู้ เพราะแม้แต่คำพูดจากคนที่ไม่หวังดี ก็ยังสอนอะไรบางอย่างให้เราได้เสมอ ถ้าเรารู้จักมองอย่างเปิดใจ ข้อ 4 อย่าให้ความเกลียดทำลายความมั่นใจในตัวเอง หนึ่งในผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดจากการถูกเกลียด คือมันค่อยๆ กัดกินความมั่นใจของเรา มันเริ่มจากคำพูดเล็กๆ ที่แทงใจ เขาว่าเราแอ๊บ เขาบอกว่าเราเสแสร้ง เขาเมาส์ว่าเราชอบโชว์ แล้วคำพูดเหล่านั้นก็ติดอยู่ในหัวเหมือนเสียงสะท้อน ทั้งที่เขาอาจไม่รู้จักเราดีพอด้วยซ้ำ บางคนเริ่มเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ ยิ้มน้อยลง พูดน้อยลง ซ่อนตัวเองไว้หลังหน้ากาก กลัวว่าทุกอย่างที่เป็นตัวเองจะกลายเป็นเป้าให้ถูกเกลียดอีก ผมเองเคยเป็นแบบนั้น ตอนเรียนมหาลัย ผมเคยโดนเพื่อนกลุ่มหนึ่งล้อว่า ชอบทำตัวเด่น ชอบเสนอหน้า ทั้งที่จริงๆ ผมแค่อยากช่วยงาน กล้าแสดงออกเฉยๆ หลังจากนั้นผมเริ่มเงียบลง ไม่กล้ายกมือ ไม่กล้าออกไอเดีย แต่รู้ไหมครับ ผลลัพธ์คือ ผมไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย มีแต่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวเอง จนวันหนึ่ง มีอาจารย์คนหนึ่งบอกผมว่า อย่าปล่อยให้คำพูดคนอื่น มาบอกว่าคุณควรเป็นใคร เพราะไม่มีใครรู้จักคุณดีไปกว่าคุณเอง ประโยคนี้ปลุกผมขึ้นมาเลยครับ ความมั่นใจของเราไม่ควรถูกสร้างบนความพอใจของคนอื่น เพราะถ้าใช่เมื่อเขาไม่พอใจ ความมั่นใจเราก็พังหมด จำไว้นะครับ ไม่มีใครมีสิทธิ์ทำลายตัวตนของเรา เพียงเพราะเขาไม่ชอบสิ่งที่เราเป็น เราทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง การยืนหยัดในสิ่งที่เราเป็น คือการให้เกียรติตัวเองมากที่สุด หากคุณมั่นใจในความตั้งใจดี ไม่เบียดเบียนใคร และพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ที่คุณจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพียงเพราะมีใครบางคนเกลียดคุณ ข้อ 5 เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เราเติบโต เมื่อเราถูกเกลียดหรือถูกเข้าใจผิด มันง่ายมากครับ ที่จะมัวแต่คิดวน ทำไมเขาถึงเกลียดเรา เราทำอะไรผิดไป เขาจะพูดอะไรอีกไหม แต่รู้อะไรไหม การคิดวนแบบนี้คือการใช้เวลาและพลังงานของเราไปลงทุนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และทุกนาทีที่เราคิดวนแบบนั้น คือนาทีที่เราพลาดโอกาสในการเติบโต สิ่งที่เราควรทำคือ ปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่แปลว่าเราเลือกที่จะไม่ให้อารมณ์ลบเหล่านั้นมาควบคุมใจเรา ผมเคยอ่านเจอประโยคหนึ่งแล้วจำขึ้นใจเลยครับ อย่าให้ใครบางคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ มามีอิทธิพลกับชีวิตคุณมากกว่าคนที่รักคุณจริง ๆ ในวันที่ผมเจอเรื่องหนักๆ โดนวิจารณ์ โดนนินทา ผมพยายามถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะยังสำคัญอยู่ไหมในอีก 5 ปีข้างหน้า คำตอบส่วนใหญ่คือ ไม่เลย คนที่เกลียดเราในวันนี้อาจลืมชื่อเราในวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำ แล้วเราจะปล่อยให้เขามาหยุดความก้าวหน้าของเราหรอครับ ชีวิตเรามีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ เรามีความฝัน มีเป้าหมาย มีคนที่รักเรา และมีศักยภาพอีกมากที่รอให้เราปลดปล่อย ดังนั้นถ้ามีใครเกลียดคุณ ก็ช่างเขาเถอะครับ แต่จงรักตัวเองให้มากพอที่จะไม่หยุดพัฒนา เพื่อคนที่ไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณเป็น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตมีแค่คนเดียวเท่านั้น คือตัวเราเอง และเขาคนนั้นสมควรได้รับความสงบ ความมั่นใจ และชีวิตที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาชอบก่อน สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าบนโลกใบนี้มีผู้คนตั้งกี่พันล้านคน จะมีสักกี่คนกันที่รู้จักตัวตนของเราจริงๆ อย่าเอาความเห็นเพียงเสี้ยวหนึ่งไปกำหนดทั้งชีวิตเรา เพราะคนที่ชอบเรา เขาจะเห็นเราในสิ่งที่เป็น แต่คนที่เกลียดเรา ต่อให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็จะหาเรื่องอยู่ดี ดังนั้นเลิกถามว่าเกลียดฉันทำไม แล้วหันมาใช้พลังของเราไปสร้างสิ่งที่มีความหมาย ทำสิ่งที่เรารัก อยู่กับคนที่เห็นค่า และใช้ชีวิตให้เต็มที่ จนกระทั่งความเกลียดของใครบางคนกลายเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญไปเอง ชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปเศร้าใจกับความรู้สึกของคนที่ไม่เห็นค่าของเรา แล้วคุณล่ะ โดนใครเกลียด หรือไปเกลียดใครครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ